ยมมากขึ้นหรือว่าน้อยลงกว่าปีที่แล้วยังไง
ก็
ตอนนี้ก็มีงานจากชุมชนเข้ามาเลยนะครับตอนนี้
เราเตรียม เต็มที่นะครับเท่าที่เรามีอัตรา
โครงการปีใหม่เบิกบานสานฝันคนเมืองครั้งที่3 แล้วนะครับปี
ประมาณ 274 นาย นะครับ ซึ่งทั้ง 274นายเนี่ยก็แบ่งกำลังหลักออกเป็น
2555 ประกวดหนูน้อยแต่งกายขึ้นเมืองงาม
3 ส่วนใหญ่ๆด้วยกันก็คือเริ่มตั้งแต่ 1ในเรื่องของ
ถูกต้องนะครับหมายถึงแต่งกายถูกต้องการสาธิตการดำหัวที่ถูกต้องการแสดงศิลปะทางวัฒนธรรม
การเตรียมกำลังในการรณรงค์และป้องกัน ซึ่งจะร่วมกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเทศบาล
ประกวดร้องเพลงสุนทราภรณ์ด้วยนะครับในวันที่ 12 เมษายนนะครับ
นครเชียงใหม่ สสส สาธารณสุขจังหวัดที่จะออกรณรงค์
อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ
ว่าให้งด นะครับงดการดื่มแอลกอฮอล์หรือ
อ๋อเป็นงานของ ทางราชพฤกษ์นะครับวันที่ 12 เวลา
ให้งดการเล่นน้ำที่ไม่เหมาะสมนะครับหรือกรณีที่ใช้
เที่ยงถึง 6 โมงเย็นนะครับ ก็สามารถสมัครแล้วก็
เครื่อง มืออุปกรณ์ส่วนควบที่ไม่ได้รับมาตรฐานของ
ส่งน้องๆ เข้าประกวดได้เลยนะครับอันนี้คือเป็นจากสำนักงานวัฒนธรรมนะครับ
ตามที่ทางราชการกำหนดให้นะครับ ส่วนที่2เนี่ยที่เราเตรียมไว้ก็คือว่า
ก็สามารถส่งเข้าได้ตั้งแต่วัน
ในส่วนของงาน
นี้นะครับจนถึงวันที่ 11 เมษายนนะครับ
ปราบปราม นะครับ ซึ่งจะดำเนินการ จับกุม
ก็ขอให้ไปรายงานตัววันที่ 12 นะครับถ้าใครไปสมัครนี้เป็นงานฝากจากสำนักงานวัฒนธรรมนะครับ
นะครับผู้ที่กระทำความผิด ในพรบจราจรทางบก แล้วก็พระราชบัญญัติ ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2551 นะครับอย่างจริงจัง
ราชพฤกษ์นะครับ 12 ยังไม่ได้เที่ยวสงกรานต์อะไรก็ขอเชิญนะครับชุมชนที่สนใจครับ
ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราทำนะครับทั้งสองส่วน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีการผลการจับกุมค่อนข้างสูง
ลำดับต่อไปนี้นะคะขอ เรียนเชิญท่านนายก
นะครับ ส่วนที่3นะครับก็คือส่วนที่เราเอาไว้บริการประชาชนประจำสถานีเพราะเนื่องจากว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยประชาชนที่เข้ามาบริเวณรอบคูเมืองเนี่ยจะมีมากนะครับ
ท่านผู้แทนนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือคุณไพฑูรย์รัตนเอื้อภพค่ะ ขอเชิญบนเวทีร่วมเป็น MOU ค่ะ
อาจจะมีการ
ท่านที่สองนะคะ
เหตุกระทบกระทั่งกันนะครับเราก็คือจัดเวรบริการในงานสอบสวน
ผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ซึ่งสามส่วนนี้เราก็จะไม่อนุญาตให้ข้าราชการตำรวจลาหรือขาดแต่อย่างใด
เชียงใหม่ค่ะ ท่านที่สามนะคะ
นะครับก็เพื่อจะอำนวยความสะดวก
นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ค่ะ
ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้มีความสนุกสนานรื่นเริงนะครับในกรอบของกฎหมายครับผม
ท่านที่สี่นะคะ ผู้แทน